4. จตุตถปัณณาส 1. ปุคคลวรรคหมวดว่าด้วยบุคคล 1. เสวิตัพพสูตร ว่าด้วยบุคคลที่ควรเสพ 155 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรม10ประการ เป็นผู้ไม่ควรเสพ ธรรม10ประการอะไรบ้าง คือ 1. มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด 2. มิจฉาสังกัปปะ ดำริผิด 3. มิจฉาวาจา เจรจาผิด 4. มิจฉากัมมันตะ กระทำผิด 5. มิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพผิด 6. มิจฉาวายามะ พยายามผิด 7. มิจฉาสติ ระลึกผิด 8. มิจฉาสมาธิ ตั้งจิตมั่นผิด 9. มิจฉาญาณะ รู้ผิด 10. มิจฉาวิมุตติ หลุดพ้นผิด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรม10ประการนี้แล เป็นผู้ไม่ควรเสพ บุคคลประกอบด้วยธรรม10ประการ เป็นผู้ควรเสพ ธรรม10ประการอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ 9. สัมมาญาณะ รู้ชอบ 10. สัมมาวิมุตติ หลุดพ้นชอบ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรม10ประการนี้แล เป็นผู้ควรเสพ เสวีตัพพสูตรที่1จบ